สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมจะมารีวิวปืน AK Dead Eye ครับ AK Dead Eye บวกสเตบวกอัตราการยิง 1 ลบแมกกาซีน1ครับ ถือว่าเป็น skin ที่น่าใช้มากเลยครับ สำหรับคนที่ไม่มี skin เล่นนะครับ 1 ตี้ 1 ตี้ 2เอาไปไหนแล้วเมื่อกี้ตี้หนึ่ง เอาไม่มีคนเหรอ เมื่อกี้มันมีคนลงใกล้ๆผมอะครับ ไปไหนแล้วอะไปไหนแล้วเมื่อกี้ลงใกล้ผมมากเลยครับ แมวมาแล้ว ได้ยินเสียงคน แต่เนี่ยคนนี้เมื่อกี้ที่ผมเห็น โอ้เพื่อนเอาAKมาเสิร์ฟให้ถึงที่เลยอ่ะขอบคุณครับ มารีวิวปืนในบ้านดีกว่าครับ ไม่เอาด้านนอกดีกว่า นี่ก็เป็น skin ปืน AK Dead Eye ครับ อัตราการยิง 2 และแมกกาซีน 1 ครับ จบการรีวิวเพียงเท่านี้ครับ มีคน ชั้นบน บอททุกคน นึกว่าคนเมื่อกี้ สุดท้ายบอทเก็บ airdrop ดีกว่าทุกคน อัพ airdrop มีคน เอาไปไหนแล้วอ่ะ โอ้โห ตรงนู้นเหรอ มีคนที่คลัง มีคนที่กลางแสง โอ้โห โคตรแรงเลยทุกคน นั่นละ35ครับ โอ้โห เกือบเตะติดเล่นไปหน่อย
Triple kill.
ดึงหัวไม่โดนกันเมื่อกี้ ผมคิด ผมมีคน
Team Wipeout.
แต่ หัวเน้นๆนะครับ M4 เวล3ผมคิดว่า AK มันเป็นปืนที่ลากหัวยากมาก สำหรับผมนะครับ สำหรับผม ยังไงอ่ะ ปืน AK มันดีดอะครับทุกคน ผมก็เลยคิดว่ามันลากหัวยากไปหน่อยครับ แม็กรัว แม็กรัว แม็กลั่นเร็ว สวย ด้านหลัง ด้านหลัง ผมขับรถไปดีกว่า บอท
Dominating.
ทำไมบอทเยอะจังอ่ะ บอทโคตรเยอะเลยอะทุกคน มีคนในโรงเรียน โอ้โห บอทอีกแล้ว
Unstoppable.
เจอคนแค่2คนน่ะ ที่เหลือเป็นบอทหมดเลยอ่ะ ผมว่าขับรถหาดีกว่าครับ มีคน หน้าผมเลย โอ้โห บอท
Team Wipeout.
ไม่เจอคนเลยอ่ะ ขับรถหาดีกว่า พบแล้ว พบแล้ว บอทอีกแล้ว
Wipeout. Team Wipeout.
บอทอีกแล้ว โอ้โห ไม่รอดครับทุกคน ขอโทษด้วยครับ ผมทำเต็มที่แล้ว ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ผมด้วยนะครับ จะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป